อันนั้นก็ซื้อเทื่อละโลสองโลหั้นนะ
อืม อืม
เพราะว่าเราก็บ่ได้รู้จักเขาอันนั้น
เขาบ่ให้ติดเด้เนาะ
แม่น
เออ
เออ แต่ส่วนมากก็สิ ไหน
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้เด้อพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะช่วงแรงๆหน่อยนึงพี่น้องเนาะอ้าพี่น้องเปิดคลิปมามื้อนี้กะพี่น้องเนาะฟ้าดังอยู่พี่น้องเอ้ยคือฝนสิตกเลยเนาะ กะมืดฝนเนี่ยแหละพี่น้องจักตกทางใดเนาะ พายุเข้าบ่พี่น้องหรือว่าจังใด <laughs> มืดๆหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะแวะเขามาหาน้องนางเพิ่นพี่น้อง จักเพิ่นปลูกอีหยังพี่น้องทางหลังพุ่นแหละเนาะเพราะว่าว่านนี่ก็คาเวียกก็เลยบ่ได้เข้ามาแน่พี่น้องก็สิมาบอกเพิ่นวิธีกองถ่านแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าพื้นเพิ่นก็บ่ได้หลายปานใดดอกพี่น้อง ก็สิมาสอนวิธีแบบเฮาเรียนไม้หั้นนะเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเพราะว่าเพิ่นก็บ่เป็นพี่น้องยังบ่เคยเฮ็ดเนาะมีแต่ไปหารับจ้างแบบล้างถ้วยซักผ้าอิหยังหั้นแหละพี่น้องแต่ว่าบ่เคยเฮ็ดถ่านก็เลยบ่รู้จักวิธีเฮ็ดเนาะ น้องลาตี้ก็เลยว่าสิมาบอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เรียนรู้ไปก่อนบัดมีไม้หลายๆแล้วก็จั่งกองไม้เนาะโดยเอาจั่งใดก็เข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้องโดย โดยพี่น้องว้ามืดฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนบ่ตกห้ามก่อนบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โดยกระเทินมาแล้วพี่น้องแหวมาเลยบัดนี้ เอ่อ มืดครึ้มไปเบิดเลย บ่มีหัวแสงแดดบัดนี้ ไม้อันนี้ก็เป็นไม้เพิ่นแหน่พี่น้องก็บ่แม่นไม้อันน้องนางดอกเนาะ ไม้เขาเจ้าตัดไว้ไปเฮ็ด อ่าลักหัวนี่แหละ เพราะว่ามันเป็นดินของเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย เด้ เพิ่นเอามาใส่นี่แหละ เอามากองไว้ก่อนเพราะว่าอันบ่ยังบ่ทันอันเรียนใหม่เนาะ เออขุด เพิ่นปลูกต้นกล้วยบ่พี่น้องเนาะอันนี้ มาดินไปนำเนาะดินแข็งๆหน่อยหนึ่ง อืมปลูกสบายดีเด้อน้องนาง
สบายดี
อืม ขุดหยังอันนี้นะคุ้มหยัง
ปลูกกล้วย
โอ้
ฝนสิตกแล้วปลูกกล้วย
ปลูกต้นกล้วยไว้เลย <laughs> ฝนสิตกอันปลูกขาเนาะจักว่าฝนเซา
หาฝน
<laughs> โดยสบายดีเด้อแม่
มา โดยสบายด
โดย
ี
อืมเอามาหดอันนี้เนาะ ป้าปลูกได้หลายคุ้มเติบแล้วได้อค่ะเนาะ
หลาย ปลูกบ่ตายดอกปลูกก็ได้มันนั่น
เออ แต่ว่าฝนสิตกห้ามเลยบ่จักเนาะสบายดีล่ะ โดยเออ พอดีปลูกเรียนเรียนมาเลยพี่น้อง ไข่แต่ดินบ่แข็งปานใดเนาะพอขุดบ่
แข็งอยู่เด้
เออแข็งอยู่ <laughs> คิดคิดว่าพอขุดเลย
ไม่แตก ตัดไว้ในมา
อืม ขุดแล้วก็ปลูกไว้พอดีฝนตกห่ำเนาะ
แม่น
บางทีฝนตกถ้าบ่ตกก็รดเอา
เพราะว่าผ้าห้องมาดิบดีก็เลยแล่นปลูก
แม่น <laughs> เพิ่นก็
บ่ตกกับบ่ตายดอก
โดย ปลูกไว้หั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ก็ดีโลด
พอได้อันกินบ่อันหมากบ่มีแต่ใส่ใบมันก็ยังดีได้เนาะ
ก็ได้ใส่ใบได้กิน
ได้หมากมากับ เริ่ม
โดยสบาย
แล้ว
เป็นอีกเลยเครือหนึ่ง
ดีล่ะ อืม ใบมันก็เกิดขึ้นหม้องใดมีน้ำแฮ่งสีเขียวงาม
นี่นางตัวน้อยนี่จะจะปลูกบ่
อืม
ขุดคุ้มบ่นะ
นี่คือนี่
นางคุดคักแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
เขาจะปลูกจับให้
<laughs> ใส่แฮง
จับให้
อืม เอามา มาเทลง
ไปหิวน้ำมาหด ว่านี่ก็คือฝนสิตกคือกันเนาะ ว่านี่ก็หักบ่ตก คือฝนซื่อๆอืม
นี่ละคือแหง
มันนี่แหละบงมืดมาอยู่ทางบน
ตัวตกอยู่ถาแขกได้
อืมตกทางอื่น ทางเฮาผัดบ่ตกเนาะแฮ่งร้อน <laughs> ทางร้อนทางอันนั้น
เอาถามันบ่เห็น
อืม
แม่ นี่เขาจะตายตัวเหรอ
อืม อืม
อืม
ตัวน้อย
ฮุบขึ้นมา
เสียมันแหว่งไปเลย
อืมเสียมแหว่งแล้วมันอันนั้นบ่ได้เนาะ
เห็นก็เห็นทุกปีได้
นะอย่าเฮ็ด
อืม ระวังมีดถึกมือล่ะ อืมทางนี้เพิ่นก็ปลูก ขุดเลิกเติบได้เนาะ เผื่อมันลงหากหากมันเดินดิน
อืม เติมแล้ว ขุดตัดขุดมาใส่
แล้วก็รดน้ำนำเนาะ
กดน้ำน้ำ
รดให้มันชุ่มไว้ก่อน
มันสุ่มไปทีแรกนี่คืออันนั้นดอกไข่
อืม
เขาขุดไม้ใส่
โดยถ้ามันตกห้ำก็ดี <laughs> เป็นแถวไปเลย
ตกน้ำก็ดี
อืม
ลาย
ขุดเลิกๆหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยพอ
โอ้ย
อืม
เพื่อนที่จะเถา
<laughs> แม่นแหละเนาะ หลายคนแน่พี่น้องเอ้ย อืมเป็นจั่งใดล่ะช่วงนี้แบบข้าวกินนี่นะซื้อเอาบ่หรือว่าจั่งใด
กินข้าวเพิ่นมาซอยเหลือหั้นแหละ ยังบ่ได้ซื้อก็ใกล้สิเบิดแล้วเหลือสี่ห้าโล
อืม เออเหลือสี่ห้าโลหนึ่ง
แม่นมันก็ได้เดือนกว่าเลยเด้
ว้า โดยยังแต่ด้นได้แม่นบ่
โดย
ว่าติโตพี่น้องเอ้ยน้องหลายคนแน่เนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ยกินหลายคนเด้ สองสามคนสี่คน กินนำกันพี่น้องเนาะเฮ็ดจั่งใด ถ้าเบิดก็มีแต่ไปหาซื้อแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
ซื้อหรือติดพี่น้องถ้ารู้จักก็ เออไป
ส่วนหลายมีแต่ซื้อ คันว่าอันนั้นก็ซื้อเทื่อละโลสองโลหั้นนะ
อืมอืม อืม
เพราะว่าเราก็บ่ได้รู้จักเขาอันนั้น
เขาบ่ให้ติดเด้เนาะ
แม่น
เออ อันเป้าหนึ่งก็ไหลๆสูงไว้นะพี่น้องประมาณแปดแสนนี่แหละเนาะถ้ามันดีอีหลีหั้นนะข้าวงามนะ
แม่น แม่น
ถ้าไหลบ่สูงก็เจ็ดแสนกว่าพี่น้องเจ็ดแสนปลาย
โดย
เพราะว่าข้าวเป้าหนึ่งนี่แพงเลยได้ซุมื้อนี้ เคยซื้อเป็นเป้าอยู่บ่
โอ๊ย ส่วนหลายซื้อแต่เป็นโลเอา
เออซื้อแต่เป็นโลมามาแล้วเนาะบ่ได้มา
แฮ่งบ่ฮอดเดะเป็นเป๋า
อืมหาบ่ไหวดอกเนาะ
แม่น
มื้อหนึ่งพี่น้องบ่ได้ฮอดมื้อละแสน <laughs> ซื้อเป็นเป้าบ่ได้ดอก อืม น้องเพิ่นก็หิวน้ำมาหด หดขุม หาเงินแต่ละมื้อพี่น้องยังบ่ได้ซ้ำเนาะ
แม่น
พอจะได้ ซื้อของกินข้าวโลข้าวป๋องไป
มื้อนี้ก็บ่ได้ไปรับจ้างรับหยัง
อืม อืมหดอีกละ อ้า หดเหงากล้วย ปลูกช่วยกัน เอามือขวัดเลย น้องน้องยังก็ลืมเลยได้นี่น้องฝนบ่
ฝน
เออ น้องน้ำฝนเมื่อยบ่อีหลาวานนี่
เหมือน
เมื่อย
<laughs> แดดเมื่อยนะ
เมื่อยแล้วเนาะทั้งแดดทั้งร้อนพี่น้องไอ้เด็กน้อย
เมื่อยแดด
รับแต่เว็นได้เพิ่นมาวานนี้
เอ้อ บ่ นอนไวเลยเนาะบ่เคยเฮ็ดเลยพี่น้องครั้งแรกนะนี่เนาะ
นอนไว ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกของน้องฝนเลยพี่น้องเอ้ย บ่เคยเฮ็ด
โอเค ไปเรียบร้อย
ไปบัดนี้ไปอันน่ะกองพื้นพี่น้องเอ้ยไปบอกไปเรียนค้างมันก่อน
อีแม่ถู
เอาไม้น้อยๆแล้วมาเรียนไม้ใหญ่นี่ไว้กอง อยู่นี่
เรียน
เออเดี๋ยว ไม่ไม่อยู่นี่ก็ได้เรียนอยู่ไสบ่ อยู่นี่บ่ เพออยากอยากให้เอาดินตัวนี้ถมหั่นนะ ถึกแท้แล้วเรียนอยู่นี่แหละผัดอัน <laughs> มันมีไม้เลยเอาออกเผื่อเอาออกอีกเนาะ
เอาดินตัวดินโพดตัวนั้นแล้วลงมาถม
โดยอยู่นี่แหละเนาะ อยู่นี่ก็ได้บ่ อืม เบิ่งพี่น้องบ้านนี้สิไปสอนกองพื้นก่อนเด้อ หาค้างมาเรียนก่อน
นกก็ยินอันนี้
ใหญ่พอดี เบิ่งล่ะ
เปิดดักนี้ใช่ไหมคะ
บ่เคยกองอยู่บ่ น้องอันนั้น ใกล้ใกล้อันนั้นพูดเนาะ
เฮ็ดตรงอยู่บน
ตัวนั้นบ่เอาบ่ตะกองตัวนั้น
ก็ได้
ตัวนั้นตะกองแล้ว
นี่มุง
เอาเอาเอาตัวนี้แหละมากอง
มุงย้อนนี่เบิ่งดู
แต่ว่าอันนี้มาอันนั้นค้างมันก่อน
ค่ะ
นี่
อืม
มาอยู่พี่ละคน อ่า
ไปเห็นมันเอื้อที่ไป
เรื่องต่ำเรื่องสูงจัง มันมีแต่ต้นใหญ่ มันบ่มันบ่ได้
เอาตัวน้อยออกบ่
บ่ของขยะ
ไปไอ้ดนหน่อยไปเลือกนั่นนี่ไปใส่ให้เขาค้นไปนะ กอง
ดินมันบ่เพียงกัน บัดนี้สอนเพิ่นเลยพี่น้อง <laughs> บอกให้เพิ่นใส่ใส่เนาะทั้งเทิงหั่นแหละเดี๋ยวเอาเอาให้มันเพียงกันทั้งหัวมัน โอเคประมาณนี้แหละ แบบให้มันเพียงเบิดทุกอันเลย
ฮะ เอาตัวนี้บอก
ไม่มีซ้ำนี่แหละแม่นเอามาใส่แล้วล่ะ นี่เลี่ยนใส่ทางนี้
มันสั่นค่ะพี่นะใส่เลยบ่
สั่นบ่สั่นก็ใส่ เออไปนั่นแหละ มีซ้ำไม้อะไรเนาะพี่น้องเฮ็ดซ้ำไม้
เฮ็ดทำไม
ไม่มีบ่หลายก็เฮ็ดซ้ำนั่นแหละ
บ่ได้ขายกระดัง
<laughs> บ่ได้ขายก็ไว้ดังเนาะเฮียนก่อนตอนแรกบัดต่อไปบางทีเป็นเด้
ขับเลยเดี๋ยวนี้
ได้เลยใส่เลย
ไปแล้วไปกินน้ำ
กินน้ำบ่ขอบใจละ อืม
เอาเป็น
อืมใส่โลดใส่เบิดนั่นแหละ อืม ป้าฝนสิตกแล้วยังร้อนอยู่เนาะ คนมาใส่โลดตัวหน่อยนะอืม
คนมากัน ตัวนี้ เอาอยู่
อืมใส่เบิดเลย คนใส่คนใส่
ตัวนี้ก็เอา
คิดว่าฝนสิตกพี่น้องบ่ได้ตกซ้ำบัดนี้ อืม ได้บ่บ่เออบ่ จะมาเพิ่นจะมา อืมใส่ไปนี่ อืม คนมากเลยสิ ไหน ไปหาอันตกหนึ่ง ใส่ข้างหนึ่ง พอมัน บ่ใส่ลายอันเดี๋ยวหลังสิบ่พอมันจะใส่ยาวๆแบบ ว่าจะใส่ให้ แขนมาน่ะ อืม ข้าวยาวผม เอาภาษาเดี๋ยวมันไปใส่ทางหัวมันพุ่นแหละ
จะตายอ่ะ
ล่มไม่ยิงต้นน้อยๆร่วมกัน
เงินน้อยจะดิ
แม่อันต้นน้อยก็ใส่ทั้งเทิงอะไรพวกเทิงแบบเพราะมันเป็นฟอง
เอามา
ใส่ ถึงจะบอก
ตัวใหญ่ก็เอาขึ้นเลยเนาะ
เอาขึ้นเทิงมันพกเบิ่งอะไรเอาใส่คนละเรื่องอะไร มันยาวปวดหน่อย มันบ่มีไม้ตายเนาะใส่ทางปาก
เป็นอยู่บนยาวปวด
อันนี้ก็สามยาวผด
ยาวเลยรัดส่วนยาวมีหน้าตาสำเนาะ
โอ้ยเนี่ยครับ
นี่เรื่องนี้นะห้องจำมันบอก เก็บมาใส่เบิดเลยแหละ อยู่พอ
อันยาวอันยาวบริเห็นยังบ่
เฮ้ยตัวตัวตัวมันยาวนะมีแต่ตัดอันนี้นะ
เพราะตัวยาวจะบ่ได้เอาไว้เห็นยังบ่รักหันหลังนี่นั่น
เด็
ตัวใด
เด็ตัวนะใส่แล้วแหละ
บ่ได้เอา
แม่นต้องใส่ ใส่ให้มันเต็มหนนะเดี๋ยวมันยังบ่เต็ม
เด้รักอโตสันมันเด้
โดย ถ้ามีไม้ตายแห้งหาไม้ตายมาใส่ทางปากมันจังจุดใหม่ มันบ่เต็มนะพี่น้อง <laughs> มันอึดใหม่แล้ว ปลูกแล้วหรือบ่บัดนี้
แล้วยังหาไม้ขุดใส่นี่
เออหาใบใหม่มาปลูกใส่ต่อเนาะ
หาไม้มาปกใส่
โดย ปลูกต้นกล้วย
ปลูกได้จากต้นละสองสี่
อืม ตัดครึ่งแหละมันยาว
หกเจ็ด
ถ้ามันค่ำก็มื้ออื่นเท่านั้นมันค่ำๆหน่อยหนึ่งเลย
สิบ สิบสามต้น
อืมสิบสามต้น
ได้สิบสามต้น
อืมปลูกเป็นแถวเลยพี่น้อง
นะ
ค่ะนี่
ทำมาได้บ่หานะ
อืมโดย
เออกองนั้นนี่เนาะ
แมนแมน
กองข่วยกันนะนี่ ไปซุ่มๆทางใด
เดี๋ยวตัดด้วย
โอเคทางนี้อันนี้หาสิเป็นทางหัวถ่าน อันนี้ทางปากถ่าน ถ้ามีไม้ตายแห้งมาใส่ปากมันแล้วมันจังหมายไว แบบตัวใดมันเหี่ยวๆหะนะ มันตายเลย มันจูดยากทำไมเป็น
ใครบอกเหตุการณ์หนู
<laughs> น้องนางไปขน
ใครบอก ตัด
ไปขนมาใส่พี่น้องเลย เพราะว่ามันยังบ่ทันเต็มเนาะ เตาบ่ใหญ่พี่น้องเฮ็ดซ้ำนี่แหละเริ่มแรก มันยังบ่ทันเต็ม
เออจะหาไม่ได้มาใส่
ผ่านกัน
อืมหาไม้ใต้มาใส่มันจังไหมไว้
จะหาไม่ได้
อืม
จุดเบื้องนี้บ่
แม่นจูดเบื้องนี่แหละ
ค่ะ
ใส่หลายๆก็ยังได้
เวลามึงอ่านนะ
ถ้าว่ามันมันมันหลายอีหลีก็ต้องได้ตอกลักอีกได้ ตอกแต่ละอันน่ะประมาณสามลักนี่แหละ ตอกคือเฮาเฮ็ดอันนี้แหละ
อ่ะนะ
คือเฮาเฮ็ดหัวนี่แหละ เด็กๆก็ซอยกันกองพี่น้อง <laughs> เรียนไว้ซอยเพิ่นก่อนกิน เพื่อตอกลักพี่น้องเอ้ยก็สิใหญ่เติบอยู่ ตอกลักอันนั้น
อันนี้เอา
ข้างหน้าก็เอาผ้าตัด <laughs> เพื่อสิขาดเนาะ
หล่นเธอได้เถื่อละ
แม่นผ้าก็ร่อนแน่พี่น้องเอ้ย มัน เป็นดามเอาเด็มันหลดใส่ยากเนี่ย ต้องได้ตัดก่อน มืออื่นตอกลักเด้อมืออื่น ถ้ามีไม้ก็
เออมันตอกลักใส่
โดยถ้ามีไม้ก็หาใส่ทางปากมันนี่แหละ มันจังจูดง่ายเด้ มัน
ไม่ตายเนาะมาใส่แถวนี่บ่
โดยโดย
เอามาใส่ด้วยหมกยาวๆนะ
กองเลย
ตัดก็ได้ก็ตัดแล้ว
ได้แล้วบัดนี้ อืมคือสิได้หลายสอบเติบทำไม
หา
พอดีคำพี่น้องไอ้บัดนี้กะ ฮ่ามืดครึ้มฝนคักอีหลีบัดนี้ มีแต่สิกลับแล้วพี่น้องไอ้ได้เลยตาทานก็ได้ ตอกลักอีหยังล่ะกะถ้ามันมีไม้อีกก็หามาเติมทมได้ เพิ่นสิเอาขี้ดินแถวนี้แหละใส่นะ ส่วนส่วนขี้ดินใส่แถวนี้แหละ ค่ำแล้วบัดนี้เฮาเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดย
ได้แล้วพี่น้องไอ้บัดนี้
โดย
<laughs> ค่ำแล้วเพิ่นก็สิไปหาเห็ดกินบ่เป็นหยังดอก
ใจหลายๆโดย
มื้ออื่นจังทำไม้ตอกให้มันนี่
โดยพัน มันตอกลักมันทางข้างมันแหละข้างละสามอันก็ได้
โดยแล้วผลใหม่มาปกบ่
โดย แม่นเอาผดไม้ปกลายแห่งดีแล้วก็จังเอาดินใส่ แล้วก็หดดินนะมันจังอันไหมคัก โดย
เออเอาใบไม้ใส่แล้วเอาดินใส่แล้วจึงมาหดดินอีกบ่จึงจูด
เมื่อก่อนบัดนี้ อันดินนะ ถ้าว่าบ่อยากให้มันเจือนนะเฮาหดก่อนจังใส่แห่งดี
เออ
แบบว่าเฮาหดน้ำหั้นนะให้มันเปียกอะไรคือเฮาอันนั้นนี่แหละ
แบบเปอะใส่อันนั้น
แม่น
แบบคือปูนนี่เนาะ
คือปูนนี่คือเฮาโบกเฮือนนี่แหละ
เออ
<laughs> มันบ่คือขี้เลื่อยพี่น้อง
เอาแบบก้อยขี้ดินแล้วก็มาเปอะอะนะ
เปอะเทิงหั่นเด้
ดินอันนี้แล้วสิมันดี
แม่นดินอันนี้แห้งโอเคเลย
นี่
นั่นได้ยอ
เจือนลงนี่แล้วเอาน้ำมาใส่นี่
โดยแห้งคัก
แต่จะเอาลูกบาด
แม่นคือเฮ็ดคือเตาอบนี่แหละคือเพิ่นเฮ็ดเตาอบหั่นแหละโดย
เออ
โดย
กลับก่อนบัดนี้เด้อ
โดยใจหลายๆสบายด
โดยสบายดีบ่เป็นหยังขอบีใจ ค่ำนะพี่น้อง พอดีมืดเนาะ เอาพี่น้องในคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเด้อเนาะ พอดีมื้อนี้ก็บ่มีเวียกแล้วพี่น้องแล้วเวียกแล้ว ก็เลยมาสอนน้องนางเพิ่นกองทานพี่น้องพอดีแล้วบัดนี้ก็พอดีค่ำพี่น้องเอ้ยมีแต่มื้ออื่นให้เพิ่น ตอกลักเพราะว่ามื้อนี้ก็ค่ำแล้ว หกโมงแล้วพี่น้องโดยคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเด้อจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี